ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องไข่ไข่หน่อยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าไข่เนี่ยคือแหล่งโปรตีนราคาถูกที่ไม่ว่าใครก็สามารถซื้อมากินกันได้นะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่านอกจากไข่เนี่ยจะมีประโยชน์กับคนแล้วยังมีประโยชน์กับพืชอีกด้วยนะครับ เพราะนอกจากธาตุอาหารหลัก NPK ที่พืชต้องการแล้วเนี่ยก็ยังมีธาตุอาหารรองที่พืชต้องการอีกด้วยนะครับ และมีธาตุอาหารหนึ่งที่ได้จากเปลือกไข่ พอจะเดากันออกไหมครับ อะไรเอ่ย ก็คือธาตุอาหารแคลเซียมนั่นเองนะครับ และแคลเซียมมีส่วนสำคัญอย่างไรต่อพืชนะครับ ถ้าพืชเนี่ยขาดแคลเซียมใบก็จะเหลืองซีดใบเล็กลงนะฮะ ส่วนรากพืชเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารได้น้อยลงด้วยนะครับ ส่วนวิธีที่จะนำมาใช้เนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เมื่อเรารับประทานไข่เสร็จแล้ว ให้เราเก็บเปลือกไว้นะฮะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็นำมาบดแบบที่เห็นในภาพนี้นะครับ อาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะฮะ หรือจะประมาณนี้ก็โอเค และก่อนที่จะนำมาใส่ขวดโหลเนี่ยนะฮะ จะเอาไปผัดสักเล็กน้อยเพื่อฆ่าเชื้อหรือว่าให้มันมีกลิ่นไหม้ของไข่นิดๆนะฮะ เพราะนอกจากเปลือกไข่เนี่ยจะมีธาตุอาหารที่พืชต้องการแล้วใช่ไหมครับ ยังมีคุณสมบัติไล่แมลงอีกด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหนอน บุ้ง หรือว่าเจ้าหอยทากตัวร้ายนะครับ เพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยมันมีกำมะถันอยู่นะฮะทำให้พวกเจ้าแมลงเนี่ยไม่ชอบ เวลาที่จะนำมาใช้นะครับ ก็เอาโรยห่างจากโคนต้นเล็กน้อย ต้นละ 1-2 กำมือนะฮะ ผมใช้ทั้งกับต้นไม้สวยงาม แล้วก็พืชผักสวนครัวนะครับ ง่ายๆมากเลยใช่ไหมครับ แค่นี้เราก็ได้ธาตุอาหารรองที่พืชต้องการแล้วนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยทานไข่เสร็จเหลือเปลือกไข่ก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เป็นขยะแล้วนะฮะนำกลับมาใช้เป็นประโยชน์กับต้นไม้ของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องไปซื้อเคมีภัณฑ์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มาให้กับต้นพืชของเรา แถมเป็นอันตรายต่อต้นพืชและก็ต่อตัวเรา ที่สำคัญเลยต่อธรรมชาติด้วยนะฮะ ยังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ หากท่านพอจะมีเวลาว่าง ได้โปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจต้นไม้สวยงาม ไม้เศรษฐกิจ หรือว่าต้นเพาะเนื้อเยื่อนะฮะ สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับที่ Facebook กับ IG นะฮะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ